พลโทสุพัชชัยเมฆสุวรรณดิตเจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้เดินทางไปโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกเพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยสายแพทย์ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 โดยรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจผลการดำเนินงานและปัญหาข้อขัดข้องที่หน่วยต้องการการสนับสนุนพร้อมได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นที่ยอมรับของหน่วยทหารและประชาชนในพื้นที่ต่อไปในโอกาสนี้เจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้เยี่ยมชมผลงานนวัตกรรมด้านการรักษาพยาบาลและส่งเสริมสุขภาพได้ชมการสาธิตชุดแพทย์ทหารเผชิญเหตุตรวจเยี่ยมสถานพยาบาลค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสและกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานสำหรับหน่วยสายแพทย์กองทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ที่เข้ารับการตรวจเยี่ยมได้แก่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีโรงพยาบาลค่ายกาวิละโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองโรงพยาบาลค่ายวชิระประการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์โรงพยาบาลค่ายขุนเจืองธรรมิกราชกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 กองพันเสนารักษ์ที่ 4 และกองพันเสนารักษ์ที่ 8